มันเดือดของใครของมันจะไปสอบไหม
เอออย่าชอแล้วแม่เอออย่าชอแล้วได้ยินนะแล้วเออ
เย็น มักวายพูดมาว่านาแล้วน่ะ
บอกว่าฉันพูดเดียวกินแล้ว
นะ
นี่กันนี่
ให้เจ้าเกิดเป็นจะให้เป็นต่อไปว่าให้เจ้าขุนทองให้ซอสอยู่เอาไป
เออไปแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้บาทนี่
เอาเปิดมีหายเปิดมีผีเปิดใจพญานาคเด้อข้าวขุนทองเอ้ยเดี๋ยวเด็กมาอยู่น้ำเจาะใหม่ในใหม่ได้เดินหน้าเดินดังให้ตลอดปลอดภัยเดินไกลเดินไกล ก็ให้มามีอุปสรรคมากีดกันกวางนาให้ตลอดปลอดภัยให้ไปเดินเงินเงินสะดวกได้ทีนี้ต่อไปพอมีพุทธะปะวางของหน้าได้ขอให้มีเคราะห์มีเข็นและมื้อนี้ต้อนรับเอาแหละมื้อนี้เป็นมื้อวัน เอ่อมีหยังมื้อนี้วัน ไม่เจ็ดค่ำเนาะหับต้อนดีแล้
หกคำ
วหกค่ำเนาะอยู่เฮอสวัสดีอายุดีมีแห้งเลยให้มันให้ยืนในเบื้องเจ้าเบื้องจอมเดินหน้าเดินดังกับไปตลอดปลอดภัยไกลขึ้นในเกินในใน
หกคำมานี่
เดือนเดียวแต่นี้ต่อไปให้เป็นเจ้าอายุอนะสุขะพละให้มันยืนเบื้องเจ้าเบื้องจอมกัน
โดย
อยากกินแล้ว
น่านบัดนี่ลองเล่าใส่กันบัดนี่ เออผู้เฒ่า
เดี๋ยว
เออย่างมาหาลองลองเว้าลน เอออึ้งเลยบัดนี่จะคมเว้าเลย
ไปบ่เป็น
โดย
ไปบ่เป็นเลยเพิ่นมันแซ่บอยู่ดอก
อ่ะเนาะสบายดีเด้อเบิดกูคนเนาะตอนนี้
ไป
อยู่กันสองเงิน
ไปบ่เป็นเลย
โดย
สิ่งกรุดเลย
สินกระรุดเราอ่านเจอลองว่าสินรุดเลย
เก็บพวกแล้วเด้
เห็นสมม่วงมากินนี่ อ่าหานใหญ่มาพี่แต่ยังควันกรุกกลัวอยู่หัว อืม
พอ พอขาดก็แต่อยู่เพื่อนก็แต่อยู่เพื่อนแม่เลยใต้
กินสมม่วงแล้วกินในเตเว่นต่อไปพี่น้องเลย
เมื่อ
นี่กำลังแกงหน่อไม้
เอาไป เอาเอ็มมึงเอ็มแล้วเกี่ยวพอมอยู่เพื่อนเนี่ยว่าโทรเมื่อโทรไปที่นี่ว่ากินเหล้ากินยังเพื่อนอย่างนอนวุ่นอยู่
อืม
โยนไปแล้วเนี่ย
เยอะ เกิดลักพาไปดับจักดิข่าวยังมาหลังอยู่เดี๋ยวนี้
อืม รถตู้แล้ว
ที่หลังบ่อย
ไปขายบีจ้ะ
ค่ะบี
ตรงนู้นจ้ะ
คือลักพาไปเห็นอย่างได้เด็กน้อยเนาะเอาผู้ใหญ่ยังว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะ
เอาบีแล้วก็ไปขอทาน
เออ
พี่ชิแม่นวะ ตามเพิ่นเว้านะ
ตามเพิ่นเว้าตามที่น้ำข่าวบ่
คนเฒ่าเพิ่นเก่าเด้
คนเฒ่าเก่าบ่
เอาเอาเอาไปนั่งขอทาน
บ่ผู้หนุ่มเพิ่นมาบ่
คนรุ่นเก่า
ขนมเก่าแบบนี้ติ
เก่า
<laughs> แต่ว่าต้องสมัครใจไปได้แบบนี้
อืม
<laughs> เฮ้ตุ
เจาะสิกินน้ำ
โอ้
เจ๊น้ำเย็นเถอะ
เออมาได้จ้ะ
หลายๆประตู
บ่ได้บ่ได้ลงลงเขา
แม่นว่า
บ่ได้ลง
เย็นเย็นมันว่ะตู้กระเล่นนั่นพี่บ่
ประตูประตูบ่คือแท้เพิ่นว่าติ
บ่ได้บ่ได้ลงเขา
ร้าน ร้านไห่ย่ำประตูเมื่อเมื่อไหร่คืนอยู่ด้วย
ใคร
มันมามันกินเลยนะ
น้องวิว
เราตอนประตูประตูอยู่พี่บ่
อืม
เป็นยังไง ตู้มาจะได้บ่มันน่ะ อ้ามันโพเตียงโพเตียงที่รถใหญ่เหมือนพากันห่วงลงเทมกันเนี่ย
มาทางพี่พี่น้องเลยรอถ่าตำห้องบัน ทุกระบอกแกงหน่อไม้เฮ้ย เราจะลองถ่าชิมแกงหน่อไม้
ตู้ประตูขี่รถจ้างมาบ่แสงคืน
อืม จับมาฮอดพอดีลม
ตุเฮ็ดหยังตุกที่
พอดีฝนตกเลยมาฮอด
รีบแน่ที่ตัวนั่งยังมันเหลือง
อ้าวคงเต็งกินอยู่นี่เต็งที่ไปถิ่ม
อ้าวบาดดิ อู้ลองแล้วสองคนนี่
คนจะนั่ง
เออ
เจ้า
เออ
อย่าให้
ลองนะยันนางลองงั้นเราลงเมื่อยเลยแล้วจะไปทีมเรา
ให้ลองกินมา
ทุบลงอีกได้
ถูกลงมาอีก
แน่นอนมันยังกินลองเหลือง
เออ
มันแน่นอนมันแน่นอนกินแน่นอนมันหยิบเองนะ
ของไปของมัน
มันเรื่องของใครของมันจะไปสอบไหม
เอออย่าชอแล้วเมย์อย่าชอเราได้ยินนะเราเออ
บอกวายพูดมาบอกนาแล้วน่ะ
บอกว่าฉันพูดเดียวกินแล้ว อีกเลย
บอกบ่เข้ากันแล้วบ่เข้ากันแล้วบ่เข้ากันแล้วลองแล้วนี่
พ่อซื้อนะก็หยอกมันอีกเลยคือ
โยกโยกยัง
เอากระลงได้กันเป็นมาลงนะ
เออ เออก็ลองไอ้ดีแล้วโอ้ย
วายให้รอดนะ
บอกวายไหน ไม่คือว่าหยอกว่านั่นหลอกลงหลอกลงก็ไม่ที่หลอกลงนั่นลงจะได้มาหลอกลงนั่น
เออลองลองไม่ได้ชมได้ตัวนี้นะ ผักดองไม่ได้ชม ดองจนเน่าตัวนี้นะ
ยังอ่ะ มันของดอง
นั่น
ตะคุณ
ตำหุ่ง
ธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ว่าตำหุ่งนะ ตำหุ่งตำหุ่ง
ได้เขียน
แต่น้องเพน มามาแม่นิว
นั่งรักนะ
มาบานนี้ ลงมือได้บานนี้ลงเพน
เอาเลยน่ะ
เน่น่ะ เพิ่นเพิ่นให้ตำหุ่งให้
แสบตาเลย
โดยสบายดีเด้อแม่นิวเด้อ มา ตามน้อยจะโคกให้เพิ่นก่อน
ไม่มีจะได้ไม่อ้วน
มีดอยู่เทิงบ่ แม่มีดมาได้ไหม แม่เอามีดมาหลังกันละ เขาเตรียมมาได้นี่ชนะกันเนาะ แม่
ไม่ใช่กันย่อได้นี่
อืม
ไปเลยทุกใส่เย็นไม่ก็
สิไปใช่น่ะ ตาเตอบุญมื่นบ่ เอาแบบด่วนเลยเลย แบบด่วนเลย ไปยิบสินงาม
มันบอกว่าเออแม่จะชมมันยิบบอก
ต้มปลา
อืม บางตำบางหงบาทนี้เนาะ หมูกรอบก็เน่าให้หน่อย
อยากห่วงเลยได้บ้าง
บาทนี้ ลองตำให้เพิ่นลงเพนก่อน ไปลงเพนได้ตามแนวเลยได้บาทนี้
แม่นนะย่อเลย
ไปหากระตุกบ่อันหากระซ้ำบ่เฮ้ย
ถึงงามแล้ว
งามอยู่
งามงาม
เอาแล้วเขาก็น่าสีคนเป็นเจ้แหละ กินบ่ยานี่ มึงก็เอิ้นกูเลยเนี่ย
<laughs> เจ้าของ
เอิ้นกูได้ยาหลังแล้วบ่อยแล้ว เอิ้นกูเลยเนี่ยคนไหนคนหน่อยๆมึงจะเอิ้นนะ จะสูงจะต่ำแท้เขาก็โดนเล่ไป
แล้วแต่เจ้าบางเจ้า
บ่ยอมบ่ยอมเฒ่าอีกดิ
แต่บางเจ้าบางเจ้าก็ยังหา
บี มึงชื่อมึงได้ที่นั่น
มากอกนะ
คืนร้อยสามสิบบาท
โอ้ยมึงจะไปยิบแสนเช้าบัตรนี่
เออกระยาบุหรอมีเงินเนาะ
อ่านว่าเราว่าอุกเลย
แล้วแต่งานกัน
อ้าวบาทนี้
บ่ตัวกี่นี่นะ
อันนี้พอแล้วนะเฮ้ย
บางเนาะตอนนี้เนาะ
เฮ็ดได้สาวเค็มต้นนะแล้วบ่
อ่านกับปืนวะนะติ๊
เออ
เออตัวนี้นั่นต้องเราขึ้นโอยตัวนี้เนาะ
คนคนลอก
อันนี้นั่นแล้วแล้วของเขานะ
อืม
แบบนี้ได้อยู่ไทย
มึงจะไปให้ได้มัน
นี่กันนุ่งเลยนี่นะลงวันมันนั่นไปว่าทิ้งเฮียทิ้งเฮียอยู่นะ
เอามานี่เลยเจ้าพี่เจ้าพี่
ไปไปกำลังช่วยกันเรื่องยิบสินอยู่บ้านนี่ คือไม่อ้วนนี่มีแอลร้ายนี่ เออ
ฮะแต่แม่จะ
บุกกะปิ บ้านนี่
นี่ลูกเอาของเล่นตัว
ตีแค่ยั่วลูกหลาน เวลาว่าตีแล้วลูกคนหายแล้ว ชื่อขนมยั่วอีกบาทนี่ อืมแล้วชื่อว่าเฉยตี เด้ เออน้ำปลาป่ะเท่านี้แหละน้ำปลาบ่มี
หาแนวมาใส่ด้วย แนวมาใส่ตัก
ปลาแดกกับปูลอยป่ะ
โน่แล้วอยู่เขาแล้วบอกว่า
เพิ่นให้ตามลงเพจนี่นะ เกิ่งแกง ว้าห้องมันทำหมองแกงหน่อไม้เราก็เนาะ
ไปถ่ายใกล้ๆนี่ แต่แซ่บ
ต้องใช้เกิบเฮากับคู่
ใส่ตัว
คือกันแท้เนาะ ไปชิแนวมาฝากเด้อ น่าจะแซ่บเด้อเออเออปันมาบ่ได้มีอย่างนั้นนี่ ไปไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนไปพี่น้องเอ้ย อืม พอตัว ถ่ายแกงหน่อไม้ก่อนป่ะ
จงมาให้ดอกไปรถเล่นชื่อของผังผิงมาต้นน้อง
บ่ได้บ่ได้จงได้
ลูกก็นานแน่
อยากจะกินแล้วเนาะ
มันจะแง่งเลยบนนี้ใส่บ่แง่ง
โอ้ยมันก็สิเอามาทุกสิ่งทุกอย่างเลยท่าน ท่านนี่ก็แซ่บได้อีกละ
ขาแง่ติ
เออ หมอนึงหาใช้ได้ดิบ้านเฮานั้นชูมือนี่บ่ต้องกินแมงว่าตัวกล้วยหรอก
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็พอแล้ว
บ่ตามใจเฮานี่ ตัวนี้แล้วเป็นหลัก
ไปกว่า
แมน แต่คนอื่น
งานกับงานนั่นนะอย่าคูงานได้แกงใหม่
ตะกี้บ่มีได้เฮ้ย
โอ้ย
อาชูมือนี่งอกล้วยมันแพงก็เลยลด
หาเงินยากดิ
แซ่บๆมาต้นลูกต้นหลานเลยเด้อ
เดี๋ยวแซ่บๆจักยังเราอ่ะ
ยังแล้ว
ก่อนมาแล้วเออใช่ได้นะจะไปจะได้จะไปคล้องกินกับเหล้าก็ไล่เจนี่นะ
ว่าอยู่วัดมือค่ะบ่ได้กิน
ไปน้องบัดนี้อันคุมไฟใส่หม้อกระต้มให้พี่น้องเอ้ย ควันฮ้อนแห้ง น่าจะเป็นฝาใช่ไหมนิวเนาะแหมแบบ
ออกงานด้วยนี่
ฮะ
มาจากไหนลำเลยได้เดี๋ยว
ข่าวออกมาช่วยเพียกลายบ่ ครีมครีมแม่น้องบิวก็เอาเอาบ่อยู่เอาบ่อยู่ อันนี้ก็บืนนี่ต้องหาผ้ามาปูมาขังอะได้ล้างจานบ่เป็นร่างได้นี่
แม่นแล้วนี่เรื่องนิ่งไปนี่นะ
ข่อยได้ชนีคนหนึง
เป็นแล้ว ฮ้อนนี่
ตอนแรงใครอยู่ตอนแรง
เลยนะ
นี่ก็หมอกระต้มบ่แม่นี่
แม่นเลยอันนี้ก็หมอกระต้ม หมอกระต้มหมอกระต้มหมอกเข่า อันนี้ก็แม่นหมอกระต้มขาหมอก ไปมาเลย
ไปไปไปก็ยังจมหน้าเป็นฝ่าอยู่ติ ไปบาทนี่ให้พี่น้องเอ้ย อืมแหมแมง ไผไผอันลงจังหันนะลนลนลงเพนนะ แม่นิวเอาเอากระโตกมาไปส่งเพิ่นไป อืม
ไปฮะ
ใหญ่มาชอบ
อืมนั่งถ้วย บ่ได้ตามเลยบ่ฮุงไม่อวด
ลูกเป็นเพิ่นเอามา
ฮะ
ลูกเป็นเพิ่นเอามา
แม่นี่เว้ย หากระซ่ามาใส่ตำหุงเลยเด้อบัดนี้ ตำหุงเลยเด้อบัดนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเย็นเอาเพิ่นกินข้าวกินน้ำแกงมาแล้วเลย เนาะนางเนาะสบายดีลูก โอ้ยลานกะแตงโมหน่อยนี่
แล้วแล้ว แซ่บๆรู้บ่นี่
อืมแซ่บๆแล้วว่ะ อ่าแล้วถ่ายกินน้ำลูกไผ่แล้วตำ
กินบ่นะ เอานะ
เดี๋ยวกัน
เออแซ่บได้
อืม บ่แซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำนี่แหละเนาะ เอ้ย
อันนี้แล้วเนี่ย แซ่บ
สองธงแล้ววะ เล่นหมักนาวเนาะ อ่ะเนาะให้เอ้ยแม็กปาด ให้อ้วนใส่สบุนเลย บอกทางเอ้ยแม็กต่อบาทนี่ เพิ่นเอาบ่ตามลายก็ได้เพิ่นนะ คนบ่ลายปานใด อืม ไปเวียกสวยงานมานี่ แต่ยอตัวนี้แล้วก็แม่น
ได้บ่หมากหนึ่งบ่
สิไปเวียกก่อน
พอบ่
หมากหนุ่มพ่อว่าไม่อ้วน
โดย ได้เด้อเนาะเอ้ย
ลูกผู้ใดมันถ้าเอิ้นหาแม่หาหยังนี่บ่
หวานมาแต่ใช้ พันมันเอาไม้ใช้ขอกินน้ำมันติ
อืมพอ
ขอกินแน่เถอะไว้
พอกินยัง
พันปะ
พอกินยัง น้ำหวาน
เปิดเปิดเบอร์เบาๆก็ได้แล้ว
อืม
ยังเคยคง
ไป
ว่าน้ำตาล
เป็นนัวเครื่องคก หวานอย่างได้ดิ
หวานเนาะ
อันเปิดเพิ่นนะวะ ไอ้จมปักเกลืออยู่เนาะ เกลือก็ไว้กิ้งปูกิ้งปลาไปเลย แม่นหรอวะเฮ้ย
ตู้กินว่าตามห้องตู้
มันมันทันสมัยกะอัปเดตขึ้นไปอีกเลยเนาะ
กินอยู่ว่า เออไปไม่อ้วนตามให้
ให้จมอยู่กับที่ว่าสั่ง
อืมจะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะ
ปรับปรุงขึ้นว่าแม่น
อืม
ตะกี้เกือบมะขามมดแดงเดี๋ยวนี้
มังนาวมังเล่น
แม่น
ยังยังไม่ได้ไปตัวนี้ได้
น้ำตาลนะเนาะ ตะกี้น้ำตาลไม่ได้ค่อยไม่กินเลย เผ็ดกันแล้วตะกี้นะบ่มีน้ำตาลจ้ะแต่เดี๋ยวนี้นะบ่มีน้ำตาล
เอ๊ะบานนี้
ปลายบ่วงใส่ตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้เขาใส่เทเลโทร
อืม เธอลง
เป็นนัวก็ต้องมีเป็นนัว
บ่
ได้ได้ว่าปล่อยผมร่นดิ
มีกาจองกาแจงสิ
อืม
กาจองอีกได้
จองจองสั่นกับบ่แซ่บอีกได้
จองสั่นแซ่บอีกจองยาว
ต้องจองยาวอีก
ยาวใหญ่อีก
อืม หลังลง
คักอยู่เลยสะ
ผักว่ามันยาวบ่
เพื่อนแพ้ สากเพื่อนแพ้ เล่าแล้ว เออเราเฮ็ด
บ่เราชื่อ อันนี้อีกสากนี่อันค่อยค่อยจำได้ที่ว่าเพิ่นไปเฮือนแม่เฮือนไอ้ชุกเพิ่นซื้อสิบห้าพันนะ สากอันเดียวกัน
เพื่อนเล่าแล้วเพื่อนเล่าได้เราเฮ็ดมาสามสี่อัน เราเฮ็ดมาบ่
เรา
เราเฮ็ดเอง
เออ
เออสามสี่อันพอเราเฮ็ดมา โอ้คักอยู่
สั่งแล้วนี่ก็เลย
เอาเราว่าเฮ็ดอยู่พุ่นได้เนาะ
เฮือนไอ้ชุกก็แบบซี่ได้บ่นั่นนะ
มือไฟแบบเป็นเวียกเป็นงานสบาย
อันชื่อนั้นบักใหญ่แต่ว่าปลายเฮ็ดจุยอยู่เลย
มันสั่นเนาะ
เอาอีเออเพื่อนข่อยก็มีข่อยซื้อนะ
อืม
เวลาแต่บางทีมันนั่นแหละ หมื่นเนาะ
แบบนี้แหละแต่ว่าลายลายแทรกแรง <laughs> หาเกิบเลยพี่น้องเลยไปไปไป อืม แล้วหรอบ่ทางนี้เพิ่นสิตักตำหุงแล้ว โอ้ อ่ะให้เออแม็กเราตัก
ตักเขาน้อยบ่ตักเองนะ
อืม
โอ้ยเขาย่างท่านนี่หัวบ่คุณเธอว่าว่า แซ่บ
ย่อไปสูงหมดติ แล้วเอาสาดได้เอ้ยเอ้ยย่อไปเตียงพุ่นน่ะเอาสาดเอาสาดขึ้น
เด้อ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 
ตั้งนี่กับหาหมองามเลย
เอาตักตัก
อ้าว
ตักนี่เฮ้ย
บาทนี้
เก่งลายชื่อ กิน
อ่ะ
เฮ้ยตั้งแล้วบ่
ตักแล้วอ่ะตักผักหมูเลยนะ
แม่ตักแล้วเออไปเอาตำหู
ใช้จากกระโตกไหม
หูกระโดดเอาไว้แม่พูเอาตำหูมาแล้วไปเลย
หายายไม่บ่เคยเข้ากับยายบ่
เอายายไม่เฮ้ย
เลย
ยายเข่ากับยายนั่นไปนะถ้วยนะมาเนี่ยมาบัวมาเลย
ไปไปย่างเข้าไปไป
นี่ใหญ่เออ
ดีค่ะ
หม้อ
เอาไว้
อ่ะ
ชักใช่ไหมบวงเฮ้ย ใช่บวงตักผู้เดียวก็ได้แต่ว่า ก็ได้สองคนก็ได้ใส่ถ้วยเลยเถอะ ใส่ถ้วยด้วย ตำหุ่งอยู่คนเออ
ตำหูเลยแม็กย่อมา
ไปเอาไปเถอะ
ตำหูไว้แม็ก
หอมเลย ในก่อนในก่อนตกมาเนาะเป็นยัง
ในก่อนน่าจะถอยมาพี่เนาะ
ช่วยหาผ้า ตั้งคงมกคงมกไว้ด้วยติ พอดีละทำละ อ่ะใส่ให้แน่บวงนะนะ ไปย่อก่อนอ่ะ
บ่วงกันสิหลายปีเติบบ่วงเนาะ
เออ สมาประควร
อืมแต่เขาตักไว้นะก่อน
เออบ่ได้ก็ย่อมาเข้าในนั่นสิหาผ้าบ่จักเคยบ่
มีนะ มาหรือเปล่าอย่างนะ
เด้ผู้ตำหุ่งผู้น่ะมีอยู่ผู้
เราโยคนเดียวแล้ว
มาเพิ่มหมู่เลย
บ่ได้ว่าไข่ยังย่ออยากจะตักกินหมดเลย
มา
เอาไป
เออกิโด แกงหน่อไม้ถ้วยน้อยบักคักเนาะหอมเลย น้ำหวานได้ถ้วยน้อยแบบนี้
อากาศร้อนนี่เนาะสุด ว่าว่าเขาอยากได้เจ้ากัน
นี่ถ้วยแบบนี้ใส่แกงหน่อไม้นี่
แม่น
ได้ได้เลยเนาะ
บาดนี้
แม่เราก็เมื่อเนาะ
อ่า โดย
นี่เฮ้ยถ้วยแบบนี้แซ่บ
บอกมาปั๊มกันเนาะ ต้มแกงนะ
แบบใช้กระตุกเดียวกันเนาะ
ย่อถั่วได้เอาเอาถั่วใหญ่เว้ย
แล้วถ้วยใหญ่มันจังแซ่บ
ถึงยังเจ็บ
ถ้วยใหญ่มันจังแซ่บ
กำลังตาแกงไม่ย่อไปพี่น้องเลยบาทนี่ หมอหมดไง
แค่แต่บ่เบิดแหละ
บ่ยากดอก จอกอยู่ตอนนี้ จอกอยู่ อุ่นใจอยู่หมอใหญ่ ทุกคนห่อก็ต้มมันกับเมื่อนะเนาะบ่หลายปานใดมานี่
ทำมันหน่อยพอยังไงจะพาตั้งหลาย
กินเอาไปกิน
อืม
ได้ว่าตั้งตั้งมากไม่ได้กินอะไร
อ่ะ
ใช่ใช่ตัวมันเลยเมื่อที่ว่าพัฒนา
ไปบาทนี่โอเค สิเมื่อก่อนบาทนี่ กลับก่อนได้บาทนี้ไม่ว่าเลยเอาเงิน
กินได้เท่านี้
เท่านี้แล้ว ไปไป ไปก่อนบาทนี้ มือเฮือนป้าก่อน มาจากที่หอก็ต้มสิมาให้ลุงเราผูกแขนลูกชายได้นี่ลูกสาวกกอันนี้ ลูกสาวกก
วันนี้ผมคือการขอวันผูกแขนกับพระเจ้าของวันนั้นติดต่อของมาตัวติดหัว ก็ตกไปแค่ข้อปีข้อเดือนข้อหมู่ข้อวันข้อยามจะไปตกไปเชื่อมันนี่เขาเป็นตัวลูกให้เจ้าขอลำดำขึ้นมีเถาขอขมอคุณนกพิไทย
โด ยให้ลุง
ป้าตกไปเสียบริวารนี้ขออะไรไล่ให้เตะขออะไรอยากจะกลับไปฟังจะปัดตกไปเสียในวันนี้ขอจังเรื่องจีนเป็นใจขอยังไงที่มีการขอ
ผูกแขนลูกสาวก่อนบาดนี้
ที่ปีคอยจะมาเจ้าก็เอาปีจะมาโฮมมาสิวนี้ก็ชวนกันนกนกขอนอนฟันเขาขำนกเขาเขียว ปีเรือมากกว่าที่จะเตะก็จะให้คุณไปว่าให้ชาวคุณชาวชาวคุณอยู่เอาไป
เออไปแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้บาทนี่
เปิดมือถือเปิดใจกันยังหาเด้อขอบคุณทองเอ้ยเดี๋ยวเด็กมาอยู่น้ำเจาะใหม่ง่ายใหม่ได้เดินหน้าเดินดังให้ตลอดปลอดภัยเดินไกลเดินไกล ก็ให้มามีอุปสรรคมากีดกันกองนาให้ตลอดปลอดภัยให้ไปเดินเงินเงินสะดวกได้ทีนี้ต่อไปพอมีอุปสรรควางของหนาได้พอมีเคราะห์มีเข็นและมันนี้ต้อนรับเอาแหละมันนี้เป็นมือวัน เอ่อมียังมัน วัน ไม่เจ็ดคำเนาะหับต้อนดีแล้
หกคำ
วหกคำ
หกคำมื้อนี้
ดี ดีมีแห้งเลยมันให้ยืนในเบงเจ้าเบงจอมเดินหน้าเดินดังกับป้าตลอดปลอดภัยไกลขึ้นไม่เกินเลย เดี๋ยวแต่นี้ต่อไปให้ติดต่ออันนี้นะ
โดย
ให้มันเนื้อเบงเจ้าเบงจอมจ้ะ ให้เยอะเดี๋ยวหลังได้เออให้ยืนเมตตาสัพพะสัมมาสัมโต อะระหะโตวะหะตะตังโมหะโตโตยะ โน วัต ชโยโหตุชยะเทชยมังคะเล ปราชิตาปัลลังเกเทวทาวิโภคะเรอภิสิเกปะทังกันนัง ข้าปโตปโมทติ อย่าอย่าดีไม่แห้งเอามันยืนมัน้แห้ง
โอ ยมันย
โอื้
นบาทนี่
เออเอา
นี่ปาดออกบ่ลุงปาดออกได้บ่
อาจจะได้มียาผลนะ
เลย
เออ
เอา ลุงผูกแขนลูกสาวกก
ตอบพวกคนขาดราคาหลาย
<laughs> ลูกสาวลูกสาวกกลูกสาวหลาไปโรงเรียน
ข้างสี่ค่อยชามนี่อดีได้
<laughs> โดยฮะ คำคูณคำคูณลูกสาวหลาไปโรงเรียนนี่ลูกสาวกกอันนี้เนาะโดย ก็เป็นรถตั้งชื่อว่ารถพ่อฮักเลยเพื่อนพี่น้องไอ้คันนี้เนาะทางพ่อเพิ่นซื้อให้เป็นของขวัญ ย้อนดังวันเกิด ก็ ถ้าไว้เฮาซื้อเองก็จักปีใดแหละสิได้คันนี้ไอ้สอนเลย <laughs> โอ้หลักเกือบหลักแสนเลย และ ให้ลุงผูกให้เรียบร้อยแล้วมันยืนแบบวิธีแบบง่ายๆให้พี่น้องก็บ่ได้มีหยังเนาะ มีแต่อวยพรไปใช้ตลอดปลอดภัยมันยืนมันยืนเนาะ อ่ะบาทนี้ให้มีตู้เหียนมาเบิ่งไหมตู้เหียนแล้วว่ายังไม่เห็นรถเทื่อเราอ่ะ
เอาไปคือเด่นเมื่อนั้นเอาเงินแถวเมื่อนั้นหลุดอ่ะ
<laughs> ชื่อมันนั่นเลยเนี่ย งามบ่ตู้
ตอนพ่อถามไหม
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เบิ่งว่า ว่าเบิ่งก่อน ให้ลุงผูกแขนให้ได้กินนี่
ลูกก่อนเด้อพ่อขอนมา
บุคีบุคีร้องเบิ่งบ่
บ่ญาติญาติชอบจีอีก คักแท้เนาะ
คักบ่
คักเนาะ
โดยคักแล้วเนาะสมราคาแล้ว ถ่ายเฮาซื้อเองก็จะขึงมาได้แล้วจะได้
คือรถนั้นปาล์มซื้อตะกี้น่ะบ่แม่นเนาะ
บ่คนละรุ่นในรุ่นออกใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าเลย
แม่น้ำชาเถียงแม่แข็งแข้งคืนเนาะ
เนาะ บ่แมนเนาะ ไปสั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ไปพี่น้องเอ้ยดูว่าเป็นรถ พอหักก็ว่าได้เนาะดูว่าลูกสาวกกไปพี่น้องเอ้ย ที่พ่อเพิ่นได้ซื้อให้เป็นของขวัญ ย้อนดังวันเกิด ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อเนาะ รถ คันแรกไปพี่น้องเอ้ยที่แบบเฮาซื้อ ได้จากพ่อเพิ่นเนาะ ไปไปแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะ ขอผูกแขนให้ทั้งลุงเพิ่นผูกให้ไว้พี่น้องเอ้ย งามบ่ตุลองบ่ <laughs> ลองบ่ไอ้สอน <laughs> ลองบ่ มีแต่รอถ่าป้ายบัดนี้ รอถ่าป้ายไอ้เพิ่นนี่ใบเสียภาษีผ่านมา
ขี่เบิ่งหรือบ่
กี่แล้ว รอถ่าป้ายยิงเพิ่นเสียมาให้เลย อ่ะทำคอน้ำพิงโทรน้ำแล้วไปจักบาทนี้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อ